สวัสดีครับ ผมนายมรกตอนุเคราะห์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งด้านหลังผมนี้นะครับ White Temple หรือวัดร่องขุ่นซึ่งเป็น สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่ออีกเป็นสถานที่หนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงราย และก็เป็นผลงานชิ้นเอกของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับที่ได้รังสรรค์ไว้ให้กับจังหวัดเชียงรายครับวันนี้ ผมก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกลางนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์สกุลวิไลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกลางครับ
ครับสำหรับการจัดการเรียนการสอน Little Guide Project ถือว่าเป็นจุดเด่น และก็เป็นจุดแข็งของโรงเรียนบ้านสันกลางนะครับ
โครงการ Little Guide Project ของ โรงเรียนบ้านสันกลางนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้นะครับในด้านของภาษานะครับกับเจ้าของภาษาจริงๆนะครับที่วัดร่องขุ่นนะครับเรามีโครงการให้สำหรับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสามจนถึงป หกนะครับ
ครับได้บูรณาการ
ครับได้บูรณาการ
จากการการสอน
กลุ่มสาระนะครับ ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะครับพละศึกษาสุขศึกษาพละศึกษาแล้วก็การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับ
โดยให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลสาม
ใช่ครับ
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ครับ
นะครับโดยที่ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีช่วงเวลา
ใช่
ในการไปที่
วัดร่อง
วัดร่องขุ่นเพื่อให้นักเรียนได้คุ้นเคยและก็ใช้ภาษากับเจ้าของภาษาดังนั้นการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านสันกลางถือว่าใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้นะครับมาจัดการเรียนการสอนนั้นก็จะถามว่าท่านผู้อำนวยการและก็คณะครูได้ดำเนินการในรูปแบบไหนบ้างครับเชิญครับ
ครับในส่วนของโรงเรียนบ้านสันกลางนะครับจากที่ได้กล่าวมานะครับว่า เราวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านสันกลางเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดร่องขุ่นนะครับที่ท่านผู้อำนวยการเขตได้พูดไปว่ามีความสำคัญยังไงนะครับ จนถึง สามารถที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ภาษานะครับกับเจ้าของภาษาจริงจากสถานการณ์จริงๆนะครับจึงเป็นที่มาที่ไป ให้เกิดโครงการ Little Guide Project ขึ้นมานะครับ
ครับจากการจัดการเกี่ยวกับการเรียนการสอนโดยใช้สถานการณ์จริงให้นักเรียนได้พบปะพูดคุยกับเจ้าของภาษานั้นก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ปกครองนะครับที่ให้ความสนใจได้ส่งบุตรหลานได้ส่งลูกหลานได้เข้ามาเรียนเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับในแต่ละปีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่จริงกันนะครับว่าวัดร่องขุ่นนั้น มีนักท่องเที่ยวและมีความคึกคักขนาดไหนและก็มีศิลปวัฒนธรรมที่น่าดึงดูดทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติตรงไหนบ้างนะครับเชิญครับ โรงเรียนบ้านสันกลาง Little Guide Project เฮ้ ครับตอนนี้เราอยู่กับเด็กนักเรียนนะครับมีทั้งหมดอยู่ สี่ถึงห้า กลุ่มนะครับซึ่งมีคุณครู วิชาภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับมาเป็นพี่เลี้ยงเดี๋ยวนักเรียนจะไป พูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ อ่าพร้อมแล้วครับเริ่มเริ่มเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ 欢迎大家到泰国旅游。我们是บ้านสันกลาง学校的学生，今天我们来当小导游。 ไทยโคสิทธิพัฒน์ Who is a friend my is artist in Chiang Rai, Thailand. สวัสดีค่ะ 欢迎大家到泰国旅游呢。 You can speak English as a little guy. What's your name? 我在บ้านสันกลาง学校。我读幼儿园三年级。
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งครับของโรงเรียนบ้านสันกลางที่ บูรณาการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning และก็ใช้ ข้อได้เปรียบในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดเชียงราย ก็ทำให้นักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านสันกลางพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับจากนักเรียนที่มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าคน ตอนนี้นักเรียนก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สองร้อย กว่าคนนะครับ โดยใช้ระยะเวลา สาม ปี ก็เชื่อมั่นว่าโรงเรียนแห่งนี้จะมีนักเรียนเพิ่มขึ้น และก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็จัดการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์ให้กับผู้ปกครองนะครับด้วยความเกิดความเชื่อมั่น โดยการใช้รูปแบบของภาษาและก็บูรณาการการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Little Guide Project นะครับ ครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทางโรงเรียนเองและก็อีกหลายๆโรงเรียนนะครับที่ยังจะต้องหาจุดเด่น และก็พัฒนาจุดเด่นให้มีความสนใจ ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองนะครับ และพบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อไปในผอ.เขตโฟกัสในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ